สลับไปดูต่อนะคะเรื่องของโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะเมื่อวานนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ออกมาพูดด้วยนะคะว่ากรณีที่ปปชเองเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาตัวโครงการนี้แล้วคุณจุลพันธ์บอกว่าอ๋อเป็นเรื่องดีเลยดีนะทุกคนจะได้มาช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับโครงการนี้ด้วยลองไล่เรียงดูหน่อยนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังและอีกหมวกใบหนึ่งก็เป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ตด้วยก็เปิดเผยในที่ประชุมนะคะบอกว่านโยบายนี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งผ่านความเห็นชอบของครม.แล้วก็ได้นำเสนอผ่านรัฐสภาแล้วเป็นกลไกในการขับเคลื่อนฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทราบดีว่าเศรษฐกิจไทยยังอยู่ในภาวะเปราะบางยังไม่เติบโตเต็มศักยภาพแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากที่เขาเดือดร้อนอย่าง จี ดี พี ช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีภาวะแบบนี้เปรียบเหมือนประเทศไทยยังไม่ได้เดินหน้าก็เลยจำเป็นที่ต้องมีนโยบายนี้เพื่อมุ่งหวังว่าจะกระชากเศรษฐกิจให้กลับมาโตได้กระจายเม็ดเงินไปทั่วประเทศสู่ฐานรากตั้งเป้า จี ดี พี เฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังตั้งเป้านี้อยู่นะคะคุณจุลพันธ์ย้ำว่าก็ขอให้คณะอนุกรรมการที่ตัวเองเป็นประธานเนี่ยก็ต้องยึดมั่นในกรอบกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยคือกำชับเรื่องกฎหมายด้วยเหมือนกันไงกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายที่เน้นย้ำก็คือพลกว่าด้วยหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพรบวินัยการเงินการคลังพรบวิธีการงบประมาณซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับการทำงานของอนุกรรมการแล้วก็จะเป็นเกราะกำบังให้ทุกคนทำงานไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นนโยบายนี้จะทำด้วยความโปร่งใสนะคะแล้วก็ไม่ได้มองผลลัพธ์แต่เรื่องของตัวเงินนะว่ากำไรขาดทุนอะไรเท่าไหร่แต่ว่าจะดูความคุ้มค่าทางสังคมด้วยแล้วก็คาดการณ์ว่าตอนนี้ต้องบังคับใช้ให้เร็วที่สุดก็คือกลางเดือนเมษายนปีหน้า แล้วกว่าจะมีการทำกระบวนการจัดซื้อภาครัฐผลบวกจากการลงทุนภาครัฐก็จะยิ่งล่าช้าไปอีกเพราะฉะนั้นช่วงต้นปีหน้าเหมาะสมที่จะผลักดันเม็ดเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปในระบบเศรษฐกิจถ้านโยบายล่าช้าออกไปผลดีก็จะลดลงไปตามลำดับเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงตั้งเป้าว่าควรทำนโยบายดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้สำเร็จในไตรมาสหนึ่งปีหน้าให้ได้ค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวลองดูครับว่าเศรษฐกิจปีหน้าต้นปีจะบูมจริงไหมแต่ในท้ายที่สุดโครงการนะครับดิจิทัลวอลเล็ตที่จะมีการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปต่อแน่แต่จะไปในรูปแบบไหนจะแจกครบทุกคนตามที่บอกตอนแรกไหมและสุดท้ายจะผ่านแอปพลิเคชันใหม่ ผ่านช่องทางใหม่หรือว่าจะกลับมาช่องทางที่เดิมมีคนลงทะเบียนอยู่แล้วหลากหลายล้านอันนี้เดี๋ยวตามกันต่อ
ใช่เพราะว่ามีข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะคะที่เป็นรายงานข่าวมานะคะว่าตอนนี้อาจจะมีข้อเสนอบางอย่างแล้วเหมือนกับว่ารัฐบาลก็รับฟังอะว่าเออเริ่มเปิดรับว่าจริงๆเขาก็บอกว่าเขารับฟังนะว่าใครที่เสนออะไรมาว่ามันจะต้องปรับหรือเปล่านะคะเบื้องต้นนะคะข้อเสนอที่กำลังพิจารณาเนี่ยคือหนึ่งอาจจะมีการลดวงเงิน
เริ่มเปิดรับ ครับ
จาก ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเป็น สี่แสน ล้านบาทก็คือเท่ากับ สี่สิบ คนใช่ไหมแล้วก็เอาสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบล้านสี่สิบล้านครับ
ล้านคนขออภัย โดยทยอยแจก หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนที่มีรายได้น้อยหรือผู้ที่ควรได้รับการช่วยเหลือก่อนแล้วคาดว่าจะเหลือ สี่สิบ ล้านคนผ่านช่องทางเป๋าตังเอาคุยกันตั้งนานนะตอนแรกจะบล็อกเชนอะไรต่างๆนานา
ฮะ ครับ ครับแต่ถ้าเป็นเป๋าตังก็ดีเพราะว่าเป๋าตังเนี่ยต้องยอมรับว่ามันผ่านโครงการนะครับคนละครึ่งมาหลายรอบมากนะครับดังนั้นมันมีความเสถียรแล้วหลายคนก็บอกว่าประชาชนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็เริ่มคุ้นเคยคุ้นชินแล้วมันก็อาจจะทำให้การลงทะเบียนง่ายเพราะว่าคนที่ณตอนนี้นะครับจะได้รับสิทธิ์จากโครงการใหม่เนี่ยดิจิทัลวอลเล็ต
แต่ก็ อืม
หนึ่งหมื่น บาทก่อนใครเลยก็คือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่จะต้องไปลงทะเบียนร้านค้าของเขาไว้ให้โครงการนี้สามารถซื้อของของเขาได้
แต่ก็ไม่แน่อีกนะคะเพราะว่าถ้าไปดูที่คุณจุลพันธ์บอกอ่ะเขายืนยันว่าต้องใช้บล็อกเชน
ครับ
หรือเอาบล็อกเชนมาร่วมกับ
ก็อาจจะพัฒนาหลังบ้านเพิ่มได้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสุดท้ายแล้ว
เป๋าตังเออ เรื่องการเก็บข้อมูลหรือเปล่า
เป๋าตังที่ผ่านมาเป็นระบบบล็อกเชนหรือเปล่าแต่อย่างที่เราเคยรายงานไปนะครับว่าการพัฒนาระบบบล็อกเชนเนี่ยมันไม่ใช่แบบเดือนสองเดือนเสร็จนะมันใช้ระยะเวลาโดยเฉพาะเมื่อมี
อืม
base หรือว่ามีข้อมูลเยอะขนาดนี้
เออนั่นนั่น
มันมันใช้เวลาในการพัฒนานะ
ค่ะนั่นแปลว่าสามส่วนแล้วนะที่ตอนนี้ดูเริ่มจะเห็นภาพว่าอาจจะปรับ
ครับ ครับ
ค่อนข้างสูงนะหนึ่งก็คือลด วงเงิน
ครับ
งบประมาณลงมา
จำนวนคนที่จ่าย
เอออาจจะลดลงมาสองก็คือเรื่องของรัศมีน่าจะเกินสี่กิโลแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจบที่อำเภอหรือเมืองหรือจังหวัดอันนี้ไม่รู้แต่เกินสี่กิโลเมตรและอันที่สามก็คือเรื่องของ
อ่า บริเวณที่ใช้จ่ายได้อาจจะเพิ่มขึ้น ช่องทาง
เอ่อการลงทะเบียนจะต้องมีการลงทะเบียนยืนยันตัวตนอันนี้เขา
อ่า
confirm มาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ละ
ครับนะเดี๋ยวรอติดตามกันคงจะมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเก้าต้องประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีต้องมีการรายงานผลการศึกษาผลการพูดคุยเบื้องต้นให้ได้ทราบ
อืมอืม ดิฉันไปคุยกับบางคนนะคือเขาบอกว่าใช้หนี้ไม่ได้ใช่ไหมไปคุยกับบางคนเขาบอกว่าตามร้านขายของชำเนี่ยเวลาเขาซื้อของเขาจะใช้วิธีการ
อืม ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อน
เป็นเครดิต
พอได้เป็นหมื่นหนึ่งมาไม่ได้ใช้หนี้นะแต่เอาไปจ่ายร้านขายของชำ
เป็นเครดิต มาจ่าย ไม่จ่ายคือถ้ามันเป็นหนี้แบบนี้ไม่มีปัญหาแต่บางคนมันเป็นหนี้นอกระบบไง
เออก็ก็ดีนะมันก็ อ๋อเข้าใจ
พอมันเป็นหนี้นอกระบบที่เขาต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่ร้อยละยี่สิบต่อเดือนแบบนี้หลายคนก็บอกอยากไปโปะต้นเลยถ้าได้มาไปโปะต้นไหมบางคนก็เลยแนะนำว่าให้เขาเอาไปใช้อะไรก็ได้เถอะอย่าไปกำหนดการใช้แต่รัฐบาลมองว่าถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวจะมีคนไปใช้ที่มันไม่ทำให้ก่อให้เกิดระบบหมุนเวียนเพียงพอเพราะบางคนก็ไปจ่ายหนี้นอกระบบหมดบางคนก็ไปซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยหมดอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ เออ อืมอืม จริง เออ เออ ค่ะ หรือเรื่องโอนเงินเนี่ยคนก็บอกว่าดีนะบางคนลูกหลานทำงานอยู่กรุงเทพโอนให้พ่อแม่ใช้ที่ต่างจังหวัดก็อันนั้นก็กระจายในชุมชนจริงๆด้วยนะคะขอ
จบเลย ครับ เดี๋ยวรอบทสรุป
ขอเสริมอีกนิดนึงเรื่องปปชที่บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการมาศึกษาโครงการนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์บอกแบบนี้นะคะเอาข้อมูลเป๊ะๆบอกว่าเป็นข้อดีเลยที่มีหูมีตาจากหน่วยงานของรัฐมาช่วยกันดูก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีแล้วก็เรียนว่ารัฐบาลมีความพร้อมนะที่จะเข้าไปพบกับปปชด้วยก็จะไปพบคณะกรรมการปปชโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะจะนำเสนอการดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อสงสัยรับฟังข้อเสนอแนะจากปปชด้วยจากคณะกรรมการปปชจะได้ นำมาปรับใช้เพื่อให้โครงการมีความสมบูรณ์ ซึ่งถ้ามีการนัดหมายกับคณะกรรมการจากปปชเดี๋ยวผมเนี่ยแหละที่จะเข้าไปพบแล้วก็จะชี้แจงทุกเรื่องด้วยตัวเอง
ใช่แล้วครับรัฐบาลที่รับฟังและพร้อมจะปรับเปลี่ยนเพื่อความต้องการของประชาชนก็มักจะเป็นรัฐบาลที่ประชาชนให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสอยู่เรื่อยๆนะครับ